โอเค
สูงมาก
มันไม่ดี
เนี่ยนะ
เดี๋ยวพอเลย
มันไม่ เฮ้ยหอมไหม
มีเอฟเฟกต์ด้วยอะ โอ้ยถึงแล้วพี่ โอ้เขาทำใหม่สวยนะ
อืมดี
ก็ดีเหมือนกันพี่มันจะได้แบบ
อย่างจริง
เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมาทำ
ใช่ใช่ใช่
ใหม่โอ้สวย เป็นของเขา อืมน่าไปย่อง
โอ้ แต่หนุ่มหนักนะเนี่ย นี่เราก็จะขึ้นไปเจอข้างบนแล้วนะครับ
โอ้
นะเพราะว่า
ขึ้นง่ายครับขึ้นลำบากครับผมเพราะว่า
ไกลมาก แล้วก็เมื่อฝนจะตกนะท่านผู้ชม มากับจานหนุ่มทีไรเนี่ยเจอฝนทุกทีเลยนะครับ ได้นะครับ
ได้ฮะ
โอ้โหว่าเสื้อเหมือนกัน
กระเป๋ามาส่งมาให้พี่ก่อนกระเป๋าไอ้แต่รูเล็กไปหน่อยนะลองหน่อย
ตัวผมใหญ่ไหมพี่
อืมใหญ่ <laughs> ใหญ่ดิ เอาพวกกระมุงกระเป๋ามาให้พี่ก่อนก็ได้
หนักปะ
ไม่ได้หนักแต่เสียวมันตก
โอ้ตัวใหญ่มากผมเนี่ย ตัวผมก็เต็มเลย <laughs> โหสวยมาก อุ้ยยังไงต่อวะเนี่ย สวยมากโห ก็ไม่รู้สวยเลย จริง
โอเค ยาวยาวยาวเกิน
สูงมาก
เพราะมันทำคานมันไม่ดี นี่ได้ถ้าบูจะพูดเลย
เนี่ยนะ
เออไอ้ยาวๆนะที่แห้งๆเจ็บป่ะ
รู้นะ
เออทำอันเดียวพอเลย
มันไม่อุชา
ฮะ
มันไม่อุชา นี่ก็บรรยากาศเหมือนฝนจะตกเลยนะครับ ทำมึงปีเลย
ต้องระวังตกไปก่อน
เดี๋ยวเราจะทำที่พิงนะ เพราะว่าห้างยังไม่สมบูรณ์นะท่านผู้ชม
ไอ้นี่ไอ้ไอ้นี่เราเราเพิ่มคานครับผม เราจะขัดไว้เหรอ
จานใจเย็นจาน
ตอกตะปูไม่เป็น
ได้ไหมอาจารย์
ตอกแม่นว่ะ
ตอกลำบากกันดิพี่
เฮ้ย
หวานเจี๊ยบ
<laughs> ตอนนี้อันตราย
<laughs> นี่ก็ฟัน เราจะทำ
อืม
ที่หุงข้าวนะครับ
ครับเตาครับ
แล้วก็เตาหุงข้าว
ราวกั้นดิน
บนห้างนะ
ราวกั้นดิน
แล้วก็กั้นดินนะครับเพื่อแบบ
อาจารย์เชนนี่ก็จะเป็นคนตอกตะปูนะครับ
ใช่ อาจารย์
อืม
อาจารย์เชนเนี่ยเป็นคนชอบฟันนะ
ชอบฟันด้วยชอบตอกด้วย
ครับ ตอกได้ตำเลยอะ
ต่อตะปูด้วยนะ
เออ
ฟันแม่นด้วยนะ
<laughs> ฝันนี้ไม่มีพลาด
นี่เห็นไหม
เข้าแผลเดิมเป๊ะเป๊ะ
ใช่
อย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้คืออะไรอาจารย์
อืม
ตัดออกใช่ไหม
ใช่ตัดออก
เออใช่เราจะ
อ๋อให้ตะปูมันเข้าถึง
อืม
อ๋ออาจารย์เชนนี่เก่งนะ
เก่งดิโห
อืมถึงทุกอย่างอะ
ใช่
เรื่องฟันเรื่องตอกที่หนึ่ง
ตอบแม่นด้วยนะ
ตอกแม่นปัตตภีนี้ <laughs> เหมือนจับวางอะ
อืม
<laughs> พี่ก็สุดเกิน พูดจะอายใช่
ดูเดี๋ยวโอ้โห ฟันแบบจังหวะโคตรได้นะ
อืมจึ๊กจึ๊
อืมต้อง ต้อง
ที่
กจึ๊กจึ๊กนี่แหละ
จังหวะดี
ตัดบดิจิตอล
บรรยากาศก็ดีมากๆเลย
ดูใหม่ดิ
อืม
ก็ผมผมน่าจะทำหน้าที่นะเกี่ยวกับไปตาไผ่มานะครับแล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนนะ
ฝั่งนี้
อืม
นี่เลย ทำคางตัวใต้ให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ
ครับผม
นะนี่เลยตัวกั้นนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นี่ เห็นไหม
อันนี้เราเอาไว้โหนนะครับ
ใช้เอาไว้จับเวลาลมมานะ
ใช่เอาไว้โหนก่อน
นี่เลยนะ
ตะปูมันหมดนะครับจริงๆเราจะทำเป็นราวกันตก
อืม ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตก
ใช่
ราวไม่ตกก็กระเลียงจะตก
โอเคท่านผู้ชมนะคือตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็อ่าก่อเติมห้าง ทั้งข้างเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ใช่ครับผม
กับพี่หนุ่มกับจันเชนะครับ
ครับ
แล้วก็ทำที่จุดไฟ เสร็จเป็นที่เตาจุดไฟนะ
เตาครับ ใช่เป็นยังไม่เสร็จดีต้องลง
เดี๋ยวเราจะต้องลงไปเอาดิน
ต้องลงเอ่อใบไม้ก่อน
ใบไม้ก่อนนะครับแล้วก็ใส่ดิน
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ลงเนี่ยอ่ารูมันใหญ่ซอกมันใหญ่นะครับเห็นไหมครับ
ใช่ไหม อ๋อแล้ว
พอเราเอาพวกอ่าใบไม้เนี่ยมาถมมันก็จะดีขึ้นนะครับผม
อ๋อเดี๋ยว
ใช่ใช่ อืมแล้วก็สิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอ่อใช้ เฉพาะใบไม้เนี่ยมันจะไม่ทนเราก็เลยต้องใช้ไม้เนี่ย
ใช่ ดิน ผสมดิน
วางขั้นลงไปก่อนใช่
อืม
อืมเดี๋ยวต่อไปเราคงจะต้องลงไปตักดินแล้วล่ะใช่ไหม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงนะให้ผมลง
<laughs> ลงได้ได้ได้
ให้จานหนุ่มอยู่ข้างบนนะ
โอ้พี่หนุ่มเนี่ย
เพราะว่า
สายเดียวสายเดียว
เขาเรียกว่า
ผู้ชายสันโดษ
เออ
อย่าโดดเยอะนะพี่ไม่โดดไปนู่นโดดโดดไปนี้ไม่ดีนะครับผม
ใช่แต่ข้างล่างก็ไกลอยู่นะจ๊ะนะ
โดนบอล
เออสูงครับข้างล่างเนี่ยสูงมากๆเลย
สูงมาก
แล้วก็
ใช่
มันถามว่าเสี่ยงไหมมันก็เสี่ยงครับผม
ใช่แต่ชีวิตเราต้องสู้
อ่า สู้ครับ ถ้าไม่สู้เนี่ยใครจะมาเลี้ยงล่ะครับ
นะ ใช่
อืม
นะ
สงสัยต้องให้นางไม้ในป่าเลี้ยงเอาแล้วกัน ช่วงนี้ไม่
<laughs>
ช่วงนี้ขาดคนดูแลครับ
ใช่นี
อ๋อ
ใช่ไหม่ โดยเฉพาะ JN Chai ครับผม
ใช่คันหนักเลยอะ
ขาดหนักเลยใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวเราก็จะ ทำกับข้าวแล้วเนาะหรือว่าเราหุงข้าวข้างบนดูเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมเนี่ยจะต้องได้หุงข้าว
เออ ใช่ใช่ ไป
บนห้างนะ
ใช่ปกติจะต้มแต่มาม่า
บนห้างอ๋อ
อ๋อโอเค
อ๋อเหรอ
ใช่
โอ้โหเอ้ย
เพราะสุกง่าย
นี่มันสายสายเออสายเดียวกันเนี่ยผมก็ต้มเป็นเฉพาะมาม่านะครับผม
ใช่ใช่ อืม
มาม่าเป็นอาหาร
หลัก
เอ่ออาหารหลักของเราครับ
นี่จาน ตอนเป็นลูกจ้าง
อือฮึ
กินข้าว
กินข้าว
อ่าตอนเป็น ยูทูบเบอร์
อ่า
กินมาม่า
โอ้โห หนักหนาสาหัสนะ
<laughs> โอเค
เออ หัวเราะไม่ออกเลยทีเดียว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงเอาดินแล้วก็มีก่อไฟกันแล้วเนาะก่อนที่ฝนจะตกหรือว่าก่อนที่จะมืด
ครับ ไม่ใช่แล้วก่อนที่จะโมโหหิว
โอ้ดีดีสวยมาก ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ
นี่ครับทุกคน ระหว่างที่เรากำลังทำเตาอยู่นะครับมีนกไม่รู้เขาเล่นนกอะไรนะครับมาร้องอยู่ข้างบนเราเลยนะครับ ดูดิ อย่างน่ารัก
อืมไม่ต้องสาวแล้วใส่ไปเลย
ไม่ใช่ ไม่ได้เซา
อ๋อ
เพราะว่าข้าวอ่ะก็มันจะเป็นชื่อข้าวมันจะมีไอ้ซาตัวนึง ขอกันไว้
อ๋อ
มันไม่ไม่ต้องบีบหรอกแค่ทายให้มันคน แล้วก็เทน้ำออก
อือฮึอือฮึ
ให้มันร่วงจากตัวข้าว
อ๋อ
แต่จริงๆข้าวสีลงมันเสียงมาก
ใช่ โอเค เฮ้ยหอมไหม
อืมดีไม่ใช่หอยถ้าเป็นหอยน่าจะหอมกว่านี้
ใช่ไหม
อืม หอมจริงหอยหอยอร่อย
อืม
ชอบกินหอยเชอรี่อ่ะ
ดี น่ากินมาก
อืม โอ้โหกิน
นานๆจะได้กินอย่างนี้ที
โอ้เจ๊
กว่าจะได้กินอย่างนี้ก็
สงสัยเจอใช้ต้องมาบ่อยๆแล้วมั้งเราจะได้
เก็บ เก็บตังค์มาไล่อาทิตย์เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผัก
ครับผม
น้ำพริกอร่อยมาก
เดี๋ยวพี่พี่หนุ่มนั่งฝั่งนู้นเนาะ
ว้า ว
ได้ยะ
นี่ผมนั่งตรงนี้
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยเนาะ
ครับผม
เราจะ
โอ้วันนี้กับข้าวจากเอ่อชายน่าจะอร่อยนะหุงข้าว
ใช่
อืม อือหือข้าวข้าวเปล่าก็อร่อยแล้วอ่ะ
อืม
ใช่ไหมไหนลองดูไหม
หอมไหม
อูมามิ
<laughs> โอมาเมะอ่ะ
เฮ้ยหอมดีเอ้ยเอ้ยนี่ข้าว ซื้อมาจากไหนถ้า ข้าวหุงเตามันจะเป็นงี้แหละ
อือหือ
อืมอร่อยอ่ะ
น้องชายบอกมันมีเสียง อืม
นี่น้ำพริกนี่ก็มีมีหลายอย่างน้ำพริกนี้
เหรอ
ใช่อ๋อไอ้นี่ นี่คือ
อืมเคยพ่อ
อืม อืม Oh, thank you thank you thank you
อือ หื อ
โอเค
ไม่ลองกินให้พอดีอ่ะ
นี่มีละ
อ๋ออ๋อขอนะแต่มันไม่หมด
น้ำซุปสักหน่อย อืมอร่อย อร่อยมากจ้ะนะ
อืม
กินเห็ดเผาะนี่นะพี่นะ
อืม
ไม่รู้
อร่อยจริง
ยังมีชีวิตอยู่หรือกี่ลูกเนี่ย
น้ำพริกแดงๆ
อืมแดงเลย
อร่อยแล้ว
หน้าก็แดงหมดแล้วนี่
อร่อยจริงๆอ่ะ
อะไรนะพี่
อร่อยอร่อย
อืม เอาอืม
อืม
หากินยากนะปลาหมึกเนี่ย
อืมมันอยู่ในทะเล
อืม
อืม
ห่างไกลจากบ้านเรา อย่างเราก็ได้กินทีโอ้โหรู้สึกโอเคเลยเนาะ
อืม
แต่นะได้กินปลาหมึกที
กว่าจะ กว่าจะได้กินก็คิดหน้าเหมือนกันนะ
อืม
อืมต้องกินปลาหมึกละ ปลาหมึกนี่กินแล้วดีนะ ถ้าเป็น หมึกสดนะนะ
อืม ข้าวมะเขือสีขาวอร่อยดี
อืม ถ้ามันเกิดสีม่วงอะพี่
อืม เขือสีม่วง
อืม
ยังไม่ได้ลองกิน
มะเขือม่วงพี่เนี่ย
อ๋อมะเขือเปราะเขาเรียก
<laughs>
เขาเรียกมะเขืออะไรนะ
ไม่ ไม่ปอกเลย
เขือแข็ง
<laughs>
<laughs> กินข้าวเย็นนี่ทำไมอร่อยอย่างวะ
อืม ผิดปกติอะ
อืม
นานๆจะได้มีพ่อครัว
อืม
เมื่อไหร่จะมีแม่ครัวทุกที
ต้องหา
ฮะ
ต้องหาอย่าหาอะไรปวดหัว
โอเคท่านผู้ชมนะคือตอนนี้เราเนี่ยกินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะ
ครับ
หนึ่งทุ่มเลยนะ
ใช่ครับผม
แต่ก็
อือฮึ
ในป่าเนี่ยดูสว่างอยู่นะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้านอนไม่รู้ว่าจ่าเชกับ จ่าหนุ่มเนี่ยนอนยังไงนะ
นอนยังไงต้อง
ใช้
ก็พุกไปนอนครับผม
ผูกเปลครับผม
ผู้ไปนอนนะโอ้โหโอเค
ครับผม
อืม
ครับ
ผมก็น่าจะ
นอนข้างล่าง
นอนข้างล่างนะเพราะว่าไม่มีที่ผูกเปแค่สองอันใช่ไหม
อืม ผูกเปลแค่สองที่
โอเคแต่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้านอนแล้วนะครับไม่รู้ว่าค่ำคืนนี้นะเราจะได้ยินเสียงสัตว์ป่าอะไรมาใกล้ที่พักเราหรือเปล่านะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวถ้าเราเจอสัตว์ป่าเก้งกวางหมีอะไรก็
อืม
ตาม
ตามนะเดี๋ยวเราจะถ่ายท่านผู้ชมเนี่ย ดูเลยนะครับเพราะว่าที่พักเราเนี่ยใกล้ๆต้นไทรนะ
ครับ
ครับ
เผื่อ
ครับผม
ผมใช่
มีอีเห็นมีตัวที่มันหากินกลางคืน
อืมครับผมเห็น
ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะท่านผู้ชม
ครับผม
เราก็จะถ่ายซูมให้ท่านผู้ชมใกล้ๆเลยนะครับว่าแถวห้างของเราเนี่ยมีสัตว์อะไรบ้างนะท่านผู้ชมแต่ถ้าไม่เจอก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นธรรมชาตินะ
ครับ
ครับผม
อาจจะเจอบ้างไม่เจอบ้างก็แล้วแต่อ่าเราจะพบเจอมานะท่านผู้ชมนะเพราะว่าในป่าเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะ
ครับผม
เจอหรือไม่เจอนะเราคาดคะเนไม่ถูกนะท่านผู้ชม
ครับผม
อืม
เพราะว่ามันอาจสัตว์ป่าเนี่ยอาจจะกลัวไฟหรือว่าอาจจะกลัวกลิ่นไฟประมาณนี้นะอาจจะไม่มาก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเราเข้านอนกันเลยเนาะ
ครับผม อ่ะ
อ้ายเหนื่อย
ขึ้นเขาเหนื่อย
ขึ้นคอเหนื่อยไกลมาก กว่าจะมาถึงนะจ๊ะนะ
อืม ถึง
วันนี้เราก็เกรงใจอาจารย์เชยเหมือนกันนะ
อืม
กว่าจะได้แต่ละจะแต่ละฉากนี่อาจารย์เชยก็คอยช่วยจัดฉากตลอดเลยนะ
อืมอาจารย์เฮบอกว่าไม่ทันแล้ว
ใช่ <laughs> ไม่ถ่ายเกรงใจแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้แต่บรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะจ๊ะหนุ่มนะ
อืมตรงนี้ บรรยากาศดีตรงนี้
สุดยอดเลยบรรยากาศตรงนี้สวยมาก ก็คือระหว่างเรามาเนี่ย กว่าจะ นัดกันเจอ
อืม
กว่าจะตรงเวลา
เออใช้เวลาพอสมควร
ใช้เวลามากพอสมควรเลยท่านผู้ชม แล้วก็ก็ขอให้คืนนี้นะ เราก็นอนหลับฝันดี แล้วก็ขอให้คืนนี้ขอให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ของเรา เนี่ยก็หลับฝันดีเช่นกันนะ
ครับผม
แล้วก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เดี๋ยวรอนอนแล้วนะจ๊ะนะ
ครับผมสวัสดีสวัสดีครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับผม Goodbye Good night God bless you เอฟ ซี ท่าน ครับ อากาศเย็นมาก
อืม
อืม
ตกดึกมาลมน่าจะกระชาก
อืม
ลมน่าจะแรงที่เนี่ยตกดึกกับลมแรง
ทางแรงเลยอ่ะ
ตึกแรงแรงแรงจริง
อืม
มีกาแฟไปเรื่อย กินกาแฟปุ๊บง่วงนอนปั๊บเลย
อืมกาแฟหมดอายุเปล่า
อืมหมดอายุทุกทุกซองนี่ก็ไม่ไหว
ดีเลยมันเป็นเขียง
อืม
เขียง
บ้าฉันนวลเราอีอ่ะ
อืม คมได้ไง งั้นจะได้ฟันง่ายๆเหรอ
เอาต้องเป็นคนรักเด็กก่อน
อืม
มีดถึงจะคม
ลอง
มาดูเลยแต่
ดู ดูชัดป่ะนะน่าจะใบน่าจะบัง
จริงต้อง
สวัสดี Good morning นะครับผมนะ Good morning บรรยากาศก็เริ่มเช้าป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะท่านผู้ชม นะแต่ว่ายังไม่มีพระอาทิตย์เนี่ยขึ้นเลยนะครับ
ครับ
นะแต่ก็เราก็ต้มกาแฟนะครับ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวเดินกลับบ้านนะครับ
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างอาจารย์
ก็ ตื่นเช้ามืดอย่างนี้ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับน้องน้องน้องชายตื่นเช้ามากวันนี้นะครับผม
อืมตื่นเช้ามากเลยนะ
อันนี้มันจะหกโมงกว่า
เพราะว่าเราผมไม่ชินกับการที่ได้มาถ่ายกับพี่ๆไง
อ๋อโอเค
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ก็ไม่เป็นไรครับครั้งแรก
ครับผม
ก็เลยแบบนอนไม่ค่อยอิ่มหรือว่าไม่ค่อยหลับไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่นะเพราะว่า
ก็ ครับผม ครับผม
อือฮึ
เราก็นานๆจะเจอกันที
ครับผม
แล้วก็จะรู้จักกันที จริงๆเรารู้จักกันนานนะอาจารย์หนุ่มเนาะ
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็อาจารย์เชเราก็รู้จักกันนานแล้วนะ
อืม
เพียง
ครับ
นานตั้ง
แค่ว่าเราไม่ได้มาถ่ายด้วยกันเนาะ
ครับตั้งแต่สมัยวิ่งเล่นถอดกางเกงฮะ
แล้วก็
<laughs> อืมช่วงนั้นเนี่ย
แล้วก็บรรยากาศช่วงเช้าก็ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเริ่มจะหกโมงเช้าเลยนะ
ครับ
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าถ้าเป็นเจ็ดโมงเนี่ยเราถึงจะเห็น
ดวง
แสง
ดวงอาทิตย์นะ
อาทิตย์ขึ้น
เพราะว่ามันมีภูเขาบังนะท่านผู้ชม
อืม
กว่ากว่าเห็นนู่นนะเก้าโมง
ใช่ อ๋อ เพราะว่าภูเขาลูกนี้สูงมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเค เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะ อ่า ต้มกาแฟ
ครับ
ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ
เริ่มละ
เพราะว่าจาของจานเชนะน่ารักมากๆเลยนะท่านผู้ชม
น่ารักครับก็เหมือนเจ้าของแหละ
นี
อืม่ ไม่ได้หรอก
นะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะดื่มกาแฟช่วงเช้ากันแล้วเนาะ
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะ
ครับ
โอเคท่านผู้ชม
มีเอฟเฟกต์ด้วยอะ
ต้อย
โอ้เมื่อคืน หนาวมากท่านผู้ชม
หนาวครับผม
ครับผมเราต้องเก็บเปลนะครับ เพราะว่าเราจะนั่งดื่มกาแฟกันอย่างเงี้ย
ใช่
มันเปลมันจะเกะกะนะครับ
มัน ใช่เป็นมาจากเกกาแต่ว่าเมื่อคืนก็ช
อือฮึ
หนาวไหมลมแรงด้วย
หนาวมากลมแรงจัดเลยท่านผู้ชม
ครับผม
แรงครับผม
แต่ก็ไม่เจอสัตว์อะไรเลย เพราะว่ามันอาจจะเราตัด
อืม
ไผ่ข้างล่างก็ตัด แล้วก็ข้างบนมันก็มีกลิ่นของควันไฟด้วยนะ
อืมก่อไฟก็ด้วย ครับผม
มันอาจจะทำให้สัตว์ป่าไม่โอเค
ใช่
แล้วก็ไม่มาไม่กล้ามานะท่านผู้ชม กาแฟช่วง
น่าเสียดายนะครับ คลิปนี้ที่น้อง JN Chai ไม่ได้อยู่รอดูดวงอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้านะครับ เพราะว่าต้องรีบกลับไปทำธุระแต่เช้า
ใช่ โอ้โห
อือฮึ
มืดเลย
พาแม่พาแม่ไปโรงพยาบาลด้วยแหละ
นะครับผม
พาแม่ไปโรงพยาบาล
ก็ต้องขออภัยไว้โอกาสหน้าแล้วกัน
เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็น <coughs> โรคอะไรนะฝ่าเท้ามันจะมีปุ่ม
อ
หรอ
ปุ่ม
ืม
ปุ่มอะไรสักอย่างมันคล้ายๆเนื้องอก
อืม อืมอืมนกเท้าช้างป่ะ
อ่า อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
มันมีปุ่มเดียวอาจารย์
ลักษณะเหมือนเนื้องอกใช่ไหม
อืม
ใช่เนื้องอกเวลาบีบถ้าบีบแรงอะเจ็บ
อืม อ่าอ่า
แต่ถ้าไม่บีบมันไม่เจ็บ
อืม
ไม่รู้ว่า
อืม
น่าจะเป็นเนื้องอก
คือโรคอะไร น่าจะเป็นเนื้องอก
อืม
อืม
อะไรประมาณนี้นะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูที่หมอ
อืมครับผม
หรือว่าโรงพยาบาล
พาไป
สวนผึ้ง
หมอดูก่อน
ครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณแม่น้อง
ใช่ครับ
JN Chai ด้วยนะครับว่า
อืม
เออให้หายไวๆนะครับ
กาแฟอร่อยมาก
ครับ
อืม
อืม
ไม่เห็นควันเลยนะ
ไม่เห็นควันเลย ควันหายไปไหนอะ
เห็นปะ เห็นควันอยู่
อืม
อืม ก็คือบรรยากาศดีมากๆเลย
ครับ เช้ามืดเนาะ
ใช่เช้ามืด ก็ตอนนี้ก็ หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
อาจจะเป็นหกโมงเช้า
ครับผมมันก็ยังมืดอยู่นะฟ้ามันครึ้มแหละ
ในป่านะ
แต่จริงๆอืมในป่า
ป่าเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้กินกาแฟกับจันเช
อืม
ครับผม
แล้วก็จันนุ่ม
ผมนี่เคยกินแล้วทีมที่เราไปที่พักนู
เอ้อใช่ใช่
นนะในป่าดิบชื้นเนี่ย
จำลืมไป
อืม
นานมากอะ
<laughs> นานมากแล้วนะ
อืมเสียงดังเชียว
อร่อยมาก
อืม กาแฟ เดี๋ยวก็ทำพิษได้นอนอีกคืนหนึ่ง
ชนแก้วอาจารย์ชนแก้ว
อืมมา
ชนแก้ว
เอ้า ต้องชนแก้ว
นี่ตอนแรกจะเป็นพลาสติกนะดูนะ
อืม
นี
อืม่ดังอ่ะ
นี่
อืมมันต้อง
พลาสติกพลาสติกหัวเกรียน
<laughs>
เขาเรียกพลาสติกไม่ธรรมดานะมันครอบด้วยเหล็ก
อืมมันติดไม่ธรรมดา
อือฮึ
ไงนะผู้ชม
อืม
แจ่มไหม
แจ่มแจ่ม อือฮึแล้วก็ต้องซดดังๆถึงจะอร่อย
เป็นแก้วกาแฟที่อายุยืนนานที่สุด
อืม ครับผม
อือฮึ
ใช่
เพราะแก้วแปลงร่างได้นะครับ
<laughs>
เป็นแบนก็ได้
เปลี่ยนใช่
อืม
เอฟ ซี ส่งให้
อ๋อต้องทำดีละ
ใช่
อ้าว
กาแฟนี่คือ มันมีลำดับของมันนะ
อืม
อันนี้คือ
อืม
ตอนเช้า
อืม
อืม
อันนี้คือกลางคืนเพราะว่าเมื่อกี้เรากินไป
เออ อืมก็เหลือน้อยนะ
แต่เช้าเลื่อนน้อยอันนี้อันนี้น่าเป็นตอนเที่ยง
อ๋อตรงที่เยอะๆหน่อย
ใช่ต้องเพราะเพราะว่าบ่ายโมงเราต้องทำงานไง
อ๋อ อ๋อครับผม
อืม
อืม
<laughs>
น่าจะช็อกตายพอดี <laughs> กินเยอะนะ
โอเคท่านผู้ชมนะแล้วก็จะเจอกัน วันต่อไปเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาแม่ไปโรงพยาบาลอาจจะไม่มีคลิปลง
ครับผม
ในวันถัดไป
ครับผม ครับครับ
นะเพราะว่าการไปโรงพยาบาลนะคิวเยอะ
เยอะไปแต่เช้ายังไงก็ต้องกลับเย็น
ใช้เวลานาน ใช่
บางทีกลับมืดเลยก็มี
เพราะว่าบางทีเราก็สงสารหมอนะ
ครับผมคนไข้มันเยอะนะไม่ใช่คนสองคนเป็นร้อยเป็นพันคน
มัน ใช่คนไข้เยอะ ใช่หมอก็ทำเต็มที่แล้วนะครับแล้วก็คนไข้เยอะนะ
ครับผม
ใช่โอเคท่านผู้ชมแล้วก็เมื่อคืนเหมือนจะหนุ่มก็จะนอน ไม่ค่อยอิ่มสักเท่าไหร่นะครับ
นอน
ลมแรงนะจ๊ะนะ
ลมแรงครับผมนอนแบบระแวงระแวงนิดนึงนะครับ
ใช่ ดีที่มีที่จับสองงานที่จ่าเชเนี่ยทำ
อืม
ครับผม
โหจ่าเชเนี่ยสุดยอดเลยนะ
ครับ
สุดยอดครับผมเรื่องตอก
เพราะว่าจ่าเชเนี่ยเขาเป็นคน เน้นคุณภาพ
อืม
ครับผมเน้นตอกเน้นฟันนะครับผม
ใช่ ฝันแม่นด้วย
แม่ <laughs>
<laughs>
พูดอะไรเดี๋ยว
โอเคท่านผู้ชม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
แชร์กด subscribe ให้น้อง
กดติด JN Chai
น้องชายจากช่อง เจเอ็น
อารมณ์ดี
ชาย
แล้วก็พี่หนุ่ม
คนเดินทางนะครับ
คนเดินทาง แล้วก็จันเช
แล้วก็น้องเชนช่องลองดูโอเคนะครับผม
ใช่ไหม
อืมลองดูโอเคก็โอเคก็ดูนะครับโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับผมเราบังคับกันไหม
ลองดูโอเค อืม บางทีคนดูจะโอเคเราก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับผม
<laughs> โอเคท่านผู้ชม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Good morning.